ประสบการณ์ธุดงค์หลวงปู่จามมหาปุญโญพระผู้มากมีบุญ เหตุการณ์ประหลาดในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองหลังจากได้แยกกับหลวงปู่สิมไปแล้ว จึงได้พบหลวงปู่ชอบฐานสโมที่อำเภอเสมิงจังหวัดเชียงใหม่ จึงได้ธุดงค์ไปด้วยกันตามภูต่างๆที่ชาวเขาอาศัยอยู่ ได้ระยะหนึ่งก็ได้แยกทางกันธุดงค์ไปตามลำพัง หลวงปู่ชอบได้ธุดงค์ไปตามหมู่บ้านชาวกะเหรี่ยงไปเรื่อยๆส่วนหลวงปู่จามก็เดินธุดงค์ไปตามลำน้ำแม่ขานได้ไปปรากฏอยู่ที่ถ้ำใกล้หมู่บ้านหาดเสียวเสมิง บริเวณถ้ำมีโพรงลึกเข้าไปมีรอยตีนเสืออยู่บริเวณถ้ำ ชาวบ้านเรียกว่าถ้ำเสือนอน หลวงปู่จามได้พักอยู่ในถ้ำนั้นระยะหนึ่งจึงเดินธุดงค์ต่อไป ระยะทางที่จะไปยังหมู่บ้านท่ากฐิน ซึ่งไกลมากต้องใช้เวลาเดินทาง1 วันเต็มๆหลังจากฉันอาหารแล้วก็พักผ่อนพอสมควร เมื่อตะวันตรงหัวก็เริ่มเดินทางไปยังหมู่บ้านดังกล่าว ขณะเดินทางไปได้พบทหารยามที่อยู่บนคบไม้เพื่อตรวจการเข้ามาของเครื่องบินพันธมิตรที่ตั้งฐานปฏิบัติการอยู่ในพม่า ทหารยามเห็นพระธุดงค์เดินมาจึงลงจากคบไม้และนิมนต์ให้พักและขอเครื่องรางของขลัง แต่หลวงปู่จามไม่มีอะไรจะให้ เผอิญมีรูปถ่ายของท่านที่ทำใบสุทธิเหลืออยู่หนึ่งรูป จึงมอบให้ทหารไทยคนนั้น ประมาณ4 โมงเย็นจึงได้เดินทางต่อไป ตามแนวทางเดินเป็นสภาพป่าดงดิบสลับห้วย ต้องเดินและเลาะไปตามลำห้วยขึ้นดอยลงดอย เพื่อมุ่งไปสู่บ้านเป้าหมายคือบ้านท่ากฐินไปทางอำเภอสันป่าตอง ขณะเดินทางตะวันได้ตกดินไปแล้วแต่สิ่งที่น่าประหลาดใจว่า ทำไมตามทางเดินไปนั้นไม่มืดเห็นทางสว่างตลอด เห็นต้นไม้ได้ชัดเจนเห็นสัตว์ป่าวิ่งตัดหน้า ทั้งที่เป็นข้างแรมไม่เห็นดวงจันทร์ ใช้เวลาเดินทางไปจนเมื่อยล้าก็พักผ่อนตามทาง เมื่อกระหายน้ำก็แวะตักน้ำดื่มตามลำห้วย เกิดความสงสัยว่าเหตุใดจึงสว่างไสวเช่นนั้น ยังหาคำตอบไม่ได้ การเดินทางในคืนนั้นปรากฏว่ามาถึงทางสามแพร่ง ไม่แน่ใจว่าทางใดจะไปสู่บ้านท่ากฐินจึงได้หยุดพิจารณาดูแต่ไม่แน่ใจ จึงหลับตาตั้งจิตอธิษฐานว่า เส้นทางใดจะไปสู่บ้านท่ากฐินก็ให้จิตใจอยากไปทางนั้น หลังจากอธิษฐานเสร็จจิตก็บอกให้ไปทางซ้ายมือปรากฏว่าถูกทาง พอเดินไประยะหนึ่งก็พบลำห้วยจึงข้ามห้วย ขณะนั้นก็มืดลงทันทีมองไม่เห็นสิ่งใดต้องใช้มือคำทางไป รู้สึกแปลกใจอย่างมาก ขณะนั้นมีไม้ขีดไฟเหลืออยู่เพียง2ก้าน ไม่มีไฟฉายไม่มีเทียนเพราะใช้หมดแล้ว จึงตัดสินใจเอาไม้ขีดมาจุด เพื่อดูทางไปได้เห็นต้นไม้ถูกฟันเปลือกออกแสดงว่าใกล้หมู่บ้านแล้ว จึงใช้มือคลำต้นไม้เพื่อแหวกทางเดินต่อไปอีกระยะหนึ่งก็ได้กลิ่นควันไฟ จึงแน่ใจว่าคงจะพบคนบริเวณไม่ไกลนัก ได้ยินเสียงชาวบ้านคุยกันจึงมุ่งตรงไปยังเสียงนั้น ต่อมาได้เห็นชาวบ้านออกมาผิงไฟเพราะอากาศหนาวจัด จึงมุ่งตรงไปหา ชาวบ้านแตกตื่นคิดว่าเป็นคนร้ายจึงได้ถือมีดไม้ออกมา พอรู้เป็นพระจึงนิมนต์เข้าไปในบ้านปรากฏว่า เวลาขณะนั้นประมาณตีสี่เศษใกล้สว่าง ชาวบ้านต่างแปลกใจว่าท่านมาได้อย่างไรเพราะตามเส้นทางมีเสือชุกชุม ถามท่านว่า ไม่พบเสือหรือ ท่านตอบว่าไม่เห็นเพียงได้กลิ่นเยี่ยวเห็นรอยเยี่ยว ทำให้ชาวบ้านแปลกประหลาดใจทั้งทั้งที่เดือนมืดชาวบ้านจึงนิมนต์ไปพักผ่อนที่บ้านระยะหนึ่ง นอนได้ถึง8 โมงเช้าชาวบ้านก็นำอาหารมาถวาย ชาวบ้านได้ทำที่พักให้พักอยู่7 วันท่านจึงลากลับ ด้วยความสงสัยยังไม่หายข้องใจว่าทำไมจึงสว่างตามทางเดินทั้งทั้งที่เป็นเวลาค่ำคืนเดือนมืด ท่านจึงเดินทางตอนกลางวันย้อนกลับไปยังบ้านหาดเสี้ยวอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็ยังไม่ได้รับความกระจ่างจนถึงบัดนี้ใช้เวลาเดินทางตั้งแต่ประมาณ7 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นจึงถึงบ้านหาดเสี้ยว ผีสางเทวดา หลวงปู่จามเดินธุดงค์ไปริมแม่น้ำกกเชียงราย เดินดุ่มไปองค์เดียวเพื่อวิเวกแสวงหาธรรมขั้นสูงในพื้นที่ธรรมชาติป่าเขาลำเนาไม้ ริมแม่น้ำกกที่เชิงดอยมีถ้ำขนาดเล็กพออาศัยพักพิงทำความเพียรได้เพียงองค์เดียว หลังจากที่ท่านได้ทดสอบจิตใจ ทดสอบวิธีการฝึกฝนอบรมจิตใจของตนเองณสถานที่สัปปายะต่างๆมาโดยลำดับแล้ว ก็ยังมีข้อสงสัยอยู่มิอาจแสวงหาคำตอบข้อสงสัยได้ จึงเลือกสถานที่ใหม่ เพื่อทดสอบแสวงมัชฌิมาอันเป็นทางสายกลางที่จะเดินอริยมรรคเพื่อให้จิตละกิเลสตัณหาอุปาทานออกไปจากจิตจากใจให้ได้ การบำเพ็ญจิตภาวนาที่บริเวณถ้ำริมแม่น้ำกก ท่านได้ทำความเพียรอย่างแกล้วกล้าแต่จิตก็ไม่สงบแส่สายออกไป มีแต่สัญญาเข้ามาและปรุงแต่งออกไปอย่างกว้างขวาง จนถึงกับท้อใจบ้างในบางเวลา แม้จะพิจารณาธรรมด้วยสติปัฏฐาน เอาอริยสัจมาเป็นข้อธรรม เพื่อเด่นอริยมรรคมีองค์8ก็เกิดสับสนในจิตใจปัญญาไม่เกิดสว่างไสวเท่าที่ควร ท่านจึงเกิดความสงสัยว่า จะอำนาจอื่นหรือพลังอื่นเข้ามาขวางกั้นไม่ให้ความเพียรที่ทำนั้นเกิดผลหรืออย่างไร ท่านจึงตะโกนออกไปว่า เทวดายมยักษ์นาคมารบกวนทำไมอยากจะตกนรกหรือ ต่อจากนั้นท่านก็บริกรรมพุทโธต่อไปอีกไม่นานจิตก็สงบ เห็นพญานาคโผล่มาในนิมิตมาบอกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องไม่มีส่วนในการรบกวนใดๆการไม่สงบเพราะจิตใจของท่านเองต่างหาก ท่านจึงหวนมาพิจารณาในจิตท่านว่า ชารอยจะไม่ใช่บำเพ็ญตนมาเพื่อตัดกิเลสแต่เพียงผู้เดียวเสียแล้ว คงจะได้ปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งภายในภาคหน้ากระมัง เป็นการตอกย้ำความมั่นใจของตนเองว่า ชาตินี้เราคงบรรลุมรรคผลนิพพานไม่ได้เสียแล้ว เทพเป่าและนำทางไป หลวงปู่จามธุดงค์องค์เดียวจากเชียงรายไปอำเภอแม่สายเพื่อมุ่งไปสู่อำเภอพร้าว ระยะทางไกลมากต้องอาศัยเดินลัดตัดดอยข้ามดอยไป จะใกล้กว่าเดินทางตามทางราบ ท่านจึงบากบั่นมุ่งหน้าไปอย่างไม่ลดละ จากบ้านหนึ่งกับบ้านหนึ่งระยะก็ห่างกัน ค่ำก็ปักกลดพักภาวนา บางวันก็ได้ฉันอาหารบางวันก็ไม่ได้ฉัน เพราะไม่มีหมู่บ้านจะไปบิณฑบาตได้ ทำให้ร่างกายอ่อนเพลียแต่จิตใจไม่ท้อถอย คงมุ่งมั่นบากบั่นตามที่ตั้งใจไว้จนถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ก็ปักกลดอยู่ใกล้ๆไม่ห่างไกลนักเพื่อจะได้บิณฑบาตในตอนเช้า ชาวบ้านได้มาพบก็ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านว่า มีพระธุดงค์มาพักอยู่ชายบ้าน ผู้ใหญ่บ้านก็ทำอาหารมาถวายในตอนค่ำ แต่หลวงปู่จามไม่รับถวายเพราะเลยเวลาฉันแล้ว แต่ผู้ใหญ่บ้านคนนั้นไม่เข้าใจ ผู้ใหญ่บ้านเสียใจจึงกลับไปบอกลูกบ้านว่า รุ่งขึ้นไม่ต้องใส่บาตรเพราะพระองค์นี้ไม่ฉันอาหารขนาดต้มไก่ร้อนๆยังไม่ฉันเลย รุ่งเช้าหลวงปู่จามก็เข้าไปบิณฑบาตในหมู่บ้านปรากฏว่า ไม่มีใครใส่บาตรเลยแม้แต่คนเดียว บางคนมีศรัทธาแต่ไม่กล้าเพราะเกรงกลัวผู้ใหญ่บ้าน ท่านก็ได้แต่สะพายบาตรเปล่ากลับไปที่พัก ดื่มแต่น้ำเปล่าแล้วเตรียมบริขารเดินทางต่อไป จนกระทั่งเวลาประมาณ3 โมงเย็น ไปพบหมู่บ้านอีกแห่งหนึ่งก็ปักกลดพักอยู่ใกล้ๆหมู่บ้านนั้น พอรุ่งเช้าอีกวันหนึ่งก็สะพายบาตรเข้าไปในหมู่บ้านเพื่อบิณฑบาต ปรากฏว่า หมู่บ้านนี้ชาวบ้านนับถือศาสนาคริสต์ ไม่มีใครใส่บาตรได้เลยแม้แต่คนเดียว ก็สะพายบาตรเปล่ากลับมาอีกเป็นคำรบที่สอง ได้ฉันน้ำ เก็บอัฐบริขารเดินทางต่อไปอีกจนค่ำก็ปรากฏบนดอย ได้ยินเสียงคนเสียงหมาเห่าอยู่เชิงดอย ก็หวังว่ารุ่งเช้าจะได้บิณฑบาต ฉันอาหารให้อิ่มหนำสำราญ เมื่อตะวันขึ้นก็สะพายบาตรลงเขาไปบิณฑบาตตามข้อวัดปฏิบัติ เดินจนสุดหมู่บ้านก็ไม่มีใครใส่บาตรอีกเพราะเป็นหมู่บ้านที่คริสตศาสนาได้ไปเผยแพร่คำสอนไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ท่านก็เดินต่อไปยังบ้านโดดเดี่ยวหลังหนึ่ง ที่มียายกับหลานเล็กๆหนึ่งคนอายุประมาณ 6-7 ขวบ หลานออกมาดูแต่ยายไปหลบอยู่ที่หลังบ้าน ท่านจึงยืนนิ่งอยู่นาน หลานได้โผล่หน้ามาดูและบอกว่า ยายยายตุเจ้ามากุมบาตร กุมบาตรหมายถึงมาบิณฑบาต ยายบอกว่าอย่าไปมองดูมัน หลานบอกยายว่า ไม่มองดูก็เห็นยืนอยู่หน้าบ้าน ยายเห็นว่าท่านยืนอยู่ไม่ไปไหน ยายจึงเอาข้าวมาปั้นหนึ่งให้หลานลงมาใส่บาตรให้ หลานจึงลงมาใส่บาตรให้ท่าน ต่อจากนั้นท่านก็เดินกลับที่พักเพื่อจะฉันข้าวปั้นนั้น ขณะกำลังเดินกลับใกล้จะพ้นหมู่บ้าน มีหมาแม่ลูกอ่อนวิ่งตามมา จะไล่กลับมันก็ไม่กลับวิ่งตามไปตลอด ท่านจึงหยุดคิดพิจารณาว่า หมามันคงจะอยากกินข้าวมันคงหิว และต้องมีนมให้ลูกมันกิน ท่านคิดในใจว่าข้าวปั้นเดียวกินคงไม่อิ่มให้หมาหิวมันกินดีกว่า ก็เลยล้วงข้าวปั้นนั้นจากบาตรโยนให้หมาแม่ลูกอ่อนกิน เมื่อเดินกลับไปที่พักก็จัดอัฐบริขารเดินทางต่อไป เนื่องจากไม่ได้ฉันอาหารมา3 วันแล้วประกอบกับการเดินทางที่ต้องใช้พละกำลังขึ้นเขา ลงห้วย ทำให้ร่างกายอ่อนเพลีย ระหว่างเดินทางไปในวันนั้นรู้สึกหูอื้อตาลาย ใจหวิว จนถึงเวลาประมาณเที่ยงวันขณะเดินปีนเขาก็รู้สึกวูบดับไปไม่รู้สึกตัวล้มลง พอรู้สึกตัวอยู่ในท่านอนอยู่บนทางเดินในป่า ได้พบชายหนุ่มคนหนึ่งอายุประมาณ20 ปี ชายหนุ่มถามว่าท่านคงจะเหนื่อยมากนะครับ ท่านตอบว่าเหนื่อยมาก ไม่ได้ฉันอาหารมา3 วันแล้ว ชายหนุ่มบอกว่า ไม่เป็นไรให้นอนอยู่นิ่งๆเดี๋ยวจะเป่าให้ เขาเริ่มเป่าตามแขนขาลำตัวขึ้นมาจนถึงตีนผมรู้สึกประหลาดว่า ลมที่เป่านั้นเย็นมาก พอเป่าตรงจุดไหนก็เบาสบายขึ้น แล้วเป่าย้อนลงไปจากตีนผมลงไปถึงเท้า เมื่อชายหนุ่มเป่าเสร็จก็นิมนต์ให้ท่านลุกขึ้นนั่งแล้วถามว่า เป็นอย่างไรสบายดีหรือยังให้ลองขยับแขนขาดู หลวงปู่ตอบว่ารู้สึกสบายขึ้น ชายหนุ่มถามว่าท่านจะไปไหนต่อ หลวงปู่ตอบว่า จะไปที่บ้านป่าเมี่ยงแม่สม ชายหนุ่มตอบว่า งั้นไปทางเดียวกับผม เดี๋ยวผมจะสะพายบาตรสะพายกดให้ ท่านคอยเดินตามผมไป ท่านก็เดินตามหนุ่มคนนั้นไปทิ้งระยะไม่ห่างนักไม่ใกล้นัก ถ้าจะคุยกันก็ไม่ค่อยสะดวกแต่ก็พอมองเห็นกันได้เพราะอยู่ในป่า ถ้าเห็นว่าทิ้งระยะห่างมากชายหนุ่มก็ยืนรอ แม้จะเร่งฝีเท้าก็ตามไม่ทันชายหนุ่ม จนถึงทางแยก ชายหนุ่มบอกว่าทางนี้เป็นบ้านป่าเมี่ยง ผมจะไปอีกทางหนึ่งแยกกันตรงนี้จึงประเคนบาตรกดคืนท่าน บอกว่าเดินข้ามห้วยก็ถึงบ้านป่าเมี่ยงแล้ว เมื่อแยกกันท่านก็นั่งพักสักครู่เพื่อจะเดินทางต่อไป นั่งมองดูชายหนุ่มที่เดินแยกทางไป พอเห็นผ่านต้นไม้ใหญ่ก็ไม่เห็นโผล่ออกมาตามทางเดินนั้นอีกเลย ชายหนุ่มหายลับไปที่ต้นไม้ใหญ่ ด้วยความสงสัยจึงไปตรวจสอบดูรอยเท้าก็ไม่พบรอยเท้าเลยแม้แต่น้อย เมื่อถึงบ้านป่าเมี่ยงท่านได้นอนพักหลับไปและโยมได้นำน้ำอ้อยมาถวายให้ฉันทำให้ร่างกายดีขึ้น หูที่เคยอื้อไม่ได้ยินก็ดีขึ้นโดยลำดับ